สถานีต่อไป อ่อนนุช
วันนี้อยู่กับตุ๊กตานะคะ วันนี้จะพาไปทำสวยที่ Mona Clinic ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสสุขุมวิทห้าสิบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวรบกวนสแกนเข้าใช้บริการให้นิดนึงนะครับ
สำหรับการเดินทางมาที่ Mona Clinic สาขาสุขุมวิทห้าสิบก็ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กตาเดินทางด้วย BTS ค่ะ ลงสถานีอ่อนนุชทางออกที่สอง เดินต่อมาประมาณสองนาทีก็ถึงแล้วค่ะ